โปรเด็ดโปรดีมาแล้วค่ะสำหรับชาวเชียงใหม่และใกล้เคียงนะคะ ใครที่สนใจบ้านในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ เพราะจัดในช่วงเวลาแค่ สาม วันเท่านั้นค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ โปรนี้นะคะสำคัญอย่างไร มันถูกค่ะ จะมีโปรบนกับโปรล่างนะคะ โปรบนเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เป็นระยะเวลาคงที่ หก เดือน เดือนที่ เจ็ด จนถึงเดือนที่ สามสิบหก นะคะ จะมีมีดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า ก็คือ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย สาม ปี ก็ถือว่ายังถูกถูกไหมคะ ถูกเนาะ เราลงทะเบียนโปรนี้ไปแล้วนะคะ เราจะได้โปรนี้ถ้าเราทำธุรกรรมและโอนก่อนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะได้โปรนี้ไปเลยค่ะ แต่ว่าโชคชั้นที่ สอง ถ้าเราลงทะเบียนนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเราถึงจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับโปรโมชั่นที่ถูกกว่า นั่นก็คือ หนึ่งจุดเก้าเก้า เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี และปีที่ สอง นะคะ สามเปอร์เซ็นต์และปีที่ สาม สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์เฉลี่ย สาม ปีนะคะ เฉลี่ยมาให้แล้วเนี่ยคือ สองจุดเจ็ดหก ก็คือถูกมาก ถูกเนาะอ่าแต่ว่าจะใช้สำหรับคนที่ลงทะเบียนด้านบนแล้ว แล้วก็ไปคลิกด้านล่างนะคะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบห้า นาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้า นาที แต่ปกตินะคะ ห้า นาทีแรกก็หมดแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่ หนึ่ง เตรียมพร้อม สอง อินเทอร์เน็ตดีนะคะ สาม เร็ว ก็จะได้ไปค่ะ เพราะมีไม่กี่สิทธิ์เองนะคะ มีหลายโครงการมากนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าใครสนใจทรัพย์ในเชียงใหม่แนะนำมางานนี้เลยนะคะเซ็นทรัลเชียงใหม่หรือเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ โครงการของพี่แต้วก็ไปนะคะ โครงการไอรินซันไซและโครงการโยริวค่ะ มี สอง แบบ สอง สไตล์ให้เลือกนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ส่วนราคาไม่ต้องพูดถึงทุ่มสุดตัวเพื่อลูกค้าเลยค่ะ ราคาน่ารักแน่นอน และที่สำคัญคือพี่แต้วจะช่วยดันเคสทุกเคสให้เลยนะคะ ถ้าใครเข้ามาที่งานนี้นะคะ แล้วเจอกัน สาม วันเท่านั้นนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิงหาคมแล้วเจอกันค่ะ ลืมไปค่ะ มีอีกนะคะ คนที่เข้าร่วมใน สาม วันนี้นะคะ จะได้ประโยชน์ก็คือ หนึ่ง ฟรีประเมินนะคะ สอง เช็คเครดิตบูโรได้ฟรีเลย สาม คือมีสินเชื่อรอพรียอดอยู่แล้วในงานเลยนะคะ ดังนั้นห้ามพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดเลยค่ะ ยังมีสลากของธอสนะคะ ถ้าใครเป็นสายลงทุนเก็บออมแนะนำสลากนี้นะคะ